สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้สวัสดีครับ บอกคุยเราบอกคุยเรา โอ้มาจองข้างหน้าเลยบอกาวาสิอยู่สอดแจงโอ้ยบ่แม่นสอดแจงเนาะมื้อนี้ฮอดเที่ยงคืนเนาะ อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านแฮดจ้ะ
บ้านแฮดขอนแก่นบ่
จ้ะ
เอามาแต่ขอนแก่น มาเบิ่งเรือหรือมาเบิ่งเสาหน่อย
มากับพี่พ่อจ้ะ
มากับไผ
จานใจมากับจานใจจ้ะ
โอ้อาจารย์ใจ อันนี้ลูกอาจารย์ใจ
หลานจ้ะ
หลานอาจารย์ใจใส่ลูกไส้
ดูซ่าอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับอาจารย์ใจมือแซกเขาเนี่ย
จ้ะ
โอ้ยสุดยอด อีหยังอะ อ่าปูสาดปูสาดนั่งนั่งนั่ง โอ้ยพี่น้องครับ บอกคุยแล้วบอกคุยน้ำแล้วบอกคุยน้ำแล้วไปไปบอกคุยแล้ว บอกคุยแล้ว นี่ครับฮอนบอฮอนบอ
ฮอนจ้ะ
อีหยัง เมียตายแล้ว นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนเนี้ย กำลังใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย คุณหมอครับถอดได้เลยนะเครื่องช่วยหายใจน่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยดูว่าบุตรหลานอาจารย์ใจเนาะอาสู้ๆละชื่อน้องอะไรเนี่ย
จ้า ชื่อไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุกอายุเท่าไหร่
สิบเก้าค่ะ
ร้องเพลงเป็นบ่เนี่ย ฮะ
ลองว่าพอหรอกจ้ะ
ไปเนี่ยอ่ะอันนี้เด้อเนี่ย เปิดไอ้กล้อง อาน้องไข่มุกสู้ๆได้หล่ะเด้อมันมวนไปน้ำกันจ้ะจ้าจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
น้องไข่มุกโอ้ย
เอาห้าคนเลยเมียน่ะว่าแต่เพิ่นเอา เอาเลยเอาเลย
เห็นบ่พี่น้องครับไอเอสดีเนี่ยเวลาเราออกกล้องแล้วสีหนายากแล้วสีเป็นบ่พี่น้องออกกล้องคือเป็นยังไงเนี่ย นี่ อ้าวมาเจอเจ้าที่ สวัสดีเจ๊กร
สวัสดีจ้า
ยังอยู่ กี่ปีแล้วเนี่ยปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีที่ยี่สิบเอ็ด
เอาดีๆ
แมนแต่เป็นร่วมจะพูดกับ ปีที่ ยี่สิบแปด
ปาด
นี่ปี
ง่วงงามภูไปใส่เสวาจิ
งัวงามครู
เสวาสิมา
งามครูปีหน้าพะนาปีนี้ขอตั้งหลักก่อนพะนา บ่สบายตอนนี้ไข้แล้วตอนนี้
ปาดบ่ ใครหล่ะมันบ่
โอ้อ้วนสมบูรณ์ขึ้นแล้วแล้วนี่
แม่นบ่
เมื่อหันใส่อักเสบ กินแต่น้ำร้อนไหลน้ำร้อนลวก
อ่า ปีนี้ถือว่างานแรกบ่นี่ลำยังเว้นนี่
แมนงานแรกงานหลานปู่ตาเพิ่นดอนปู่ตา
งานสร้างได้นี่
แมน
เขาเจ้าเสียเป็นต่อไปเขาเจ้าว่า
ตะกี้ก็มีแต่ป่าล่ะเพิ่นไถเพิ่นได้งบมาเพิ่นเลยจ้างฉลองปู่ตา
คือว่าเพิ่นเสียตอนนั้นได้ต่อไปนี่เพิ่นว่าคล้ายๆถ้ามันดีนี่เสียแบบ
เพิ่นเอาหินเพิ่นเอาหินเพิ่นจัดทุกปีล่ะต่อไปเพิ่นเอาหินมาลงบัด
ทุกปีแล้วนี่ แม่นบ่ ปูตาแม่นบ่นี่
แมน
โอ
ฉลองปู่ตาพอมันได้งบไปแล้วเพิ่นมาเฮ็ดของมันหกตะกี้เพิ่นว่ามันมีแต่ป่า
้ แม่น เนาะ
ย่างเข้ามาก็บ่ได้
ไอ้เล่นเล่นแบบสเต็ปไปคือยังคือเล่นบ่เนี่ย
เล่นแม่นเล่นสเต็ปแบบเล่นยามมื้อคืนน่ะ
เอาจุ๊บเจ้ามีสแลมมากลางอยู่บ่เนี่ย
บ่มีแล้ว
ตามบุญตามเวรตามเกิด
เราจะเพิ่นหามาแล้วให้เพิ่น
หาเต้นหน่อยแล้วเนาะ
ให้เพิ่นหามาก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิหามาบ่บุ
กินข้าวกินน้ำไปนี่สบายดีตัว
บ่ทันได้กินอยู่สำบายดีอยู่
อื มเจ๊ก่อนพี่น้องเอ้ยเนี่ยตามผู้ใดติดตามเนี่ยสิฮู้เลยว่ารุ่นแรกๆของบอสโจนี่มานั่นเลยพี่น้องดาราซ่องเด้นี่
อืม เสร็จแล้วนี่เขาเป็นดารา
เออธรรมดาตามยุคตามสมัยตัว
แม่นตอนนี้ลูกเด็กน้อยเขา
เนี่ย เอาเอาเจ้าแล้วไปนี่ของสุเจ้าแล้วไปนี่
เรียบร้อยแล้ว
อืมนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวขอสิมาหาเหรียญน้ำด้าเดี๋ยวแป๊บนึงขอภาพพี่น้องเบิ่งก่อน
เมื่อไหร่ออกงานอ่ะ
โอ้ยมันที่สิปุ่น
นี่สิปีหน้าก็หลายแล้วปีหน้างานหลายแล้วหลายแล้ว
หยุดเป็นอาทิตย์ สิตายแล้วนี่ทำงานวันเว้นอาทิตย์ก็เข้าใจดอก
เออ
ไปบุกเบิกน้ำเบินเข้าใจอยู่มันงานแรกไหม
ปีแรกเนาะเออปีหน้าก็หลายแล้ว
ปีแรกไหมธรรมดาแหละ ปีแรกร้อยห้าสิบงานก็สุดยอดแล้วเนาะ ปีหน้านี่
ปีหน้าก็หลายแล้วล่ะปีหน้า
เจ้าภาพหลายอยู่เพิ่นว่าเอาฟังไป
อืม อืม
บ่ส่งคือสิมาอยู่น้ำนี่ล่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือเก่าคือเก่า
โอ้เอาขอบคุณเจ๊กรครับพี่น้องครับนี่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่น้องอากาศร้อนนะนี่ ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ยพูด ส่วนมีงานเพิ่นก็ขึ้นไฟจอยเนาะ ยอดยอด ขนาดอยู่ในห่มยังร้อนอยู่เนาะอากาศโอ้ยร้อนคักร้อนแน่ดี นี่ครับพี่น้อง ปาดมาฮ้อนคักแท้เนาะเปิดพัดลมนะนี่ ขนาดอยู่ในโฮมยังขนาดนี้หมอลำที่ซ้ำใดนี่ โอ้ยพี่น้องเอา
ว่าหาหม่องนั่งหาหม่องพูด
ว่าแต่บ่มีฝนบ่มีหยังน่ะก็สุดสุดยอดแหละ นี่ครับพี่น้อง นี่ แซ่บบ่ครับ อ้าวมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนเจ้าของแท้นี่ <laughs> โอ้ย นี่พี่น้อง
ลืมเปิดพัดลมมา
เอ้ยฮ้อนคักพี่น้อง มื้อนี้สิอยู่สอดแจ้งโอ้ประมาณอยู่จนเลิกวะเนี่ย
จ้า
เที่ยงคืนเนาะ สองสามสอง สามสี่ห้าหกโอ้ เก้าสิบเก้าสิบชั่วโมงอยู่ เอา
จนล่าพุ่นละ
เนาะอยู่ต้องการตัวโดนๆเขาสิมีมาทางนี้ตัว สิมีโอกาสเด้ นี่ครับพี่น้อง ก็กว่าเที่ยงคืนได้หรอครับ ปฏิแจ้งก็ตายมาล่ำเย้าตายแล้วก็ล่ำยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้ว นะครับเนาะเอา ให้ร่างใจกันมาจากทางไหนแล้วครับพี่น้องทางไหนเนี่ย
อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ละค่ะนี่
โอ้เนาะ
ในหมู่บ้านโจทย์นี่ละ
โอ้หมู่บ้านโจดเนาะ
จ้า
อันนี้ก็ซ้ำมามาล่ำบ้านเจ้าของไงเนาะ
จ้า
โกสุมหนึ่งเนาะ
แอน
นี่ครับพี่น้องโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ขอบคุณท่านสุทินคลังแสงด้วยครับพี่น้องที่ว่าสุดยอด
จังใดมันสิเต้นได้พ่ออยู่
ฮะใส่แม่
เต้นได้พ่ออยู่บ่
ว่าว่าหาสแลมเขียวมากลางกับเปื่อยมาแล้ว
สองขึ้นหมอลำ
เนาะมึงนะแต่เฮานั่งอยู่ในห้องยังสิตายเลยเนาะ มึงนะขนาดทีมงานเฮาสิซ้ำไหนพี่น้องเบิ่งเอาพุ่น นี่ครับพี่น้อง โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง เอาให้กำลังใจกันพี่น้อง วันนี้เจอกันแน่นอนนี่พี่น้องบ่ายสองเพิ่นเริ่มนะพี่น้องเด้อบ้านโจดบัวบานตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืนพี่น้องจังหวัดสารคามบ้านเฮานี่แหละพี่น้องมหาสารคามนี่แหละพี่น้อง หมอลำยังกับเวทพี่น้องมาเบิ่งกันว่าหมอลำนางเอกพระเอกสิหยือบ่ <laughs> แดนเซอร์สิหยือบ่ผู้เต้นสิหยือบ่มาเบิ่งพี่น้องเอา มีหอดแข่งรถบ่
พี่บาง
เจ้าน่ะเขาชื่อเจ้าได้อยู่เขาเขาเห็นเจ้าประจำอยู่
แต่ก็เป็น เอฟ ซี หมอลำ
นานเห็นบ่เขาบอกแล้ว
อันนี้สายหมอลำแต่เนี่ย
สายหมอตัวนี้เนาะ
ยายแม่สายหมอ
อืม ข่อยคือฮ้อนแท้ เอาครับพี่น้องนี่ พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สิพี่น้องคลิปหน้าจะพอมาพี่น้องเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาโต้ สอดแจงกันพี่น้องเนาะนี่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง